คุณเอ เซลล์ ขับรถอยู่ ท่าทางยุ่งเหยิง พยายามดูแผนที่และรับโทรศัพท์ไปพร้อมกัน
พนักงานออฟฟิศนั่งหน้าคอม โทรศัพท์แนบหู สีหน้าหงุดหงิด รอสาย โต๊ะมีเอกสารและโพสต์อิทวางไม่เป็นระเบียบ
กำลังดูแท็บเล็ตที่มีกราฟปรากฏอยู่ สีหน้ามั่นใจ เบน ฉันได้ตรวจดูตัวเลขบน TaskHub แล้วนะ ต้องบอกเลยว่าฉันประทับใจมาก
ไม่ว่าทีมเซลล์จะอยู่ที่ไหน ก็รับงานใหม่ได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชัน หรืออีเมล
จะดีกว่าไหม ถ้าทุกอย่างจบในที่เดียว ด้วยระบบ TaskHub Faster ระบบจัดการงานสำหรับทีมยุคใหม่ ออฟฟิศมอบหมายงานและส่งไฟล์สำคัญให้ทีมได้ทันที
ไม่ว่าทีมเซลล์จะอยู่ที่ไหน ก็รับงานได้ทันที ตรวจสอบรายละเอียด เปิดดูไฟล์ ครบ จบในแอปเดียว
ออฟฟิศสามารถติดตามงานแบบเรียลไทม์ ตรวจสอบสถานะงานได้ง่าย ผ่านแดชบอร์ด ไม่ต้องโทรตาม